องค์การพระปฐมังตั้งแต่เกิดกำเนิดมามีสักดาเตโชชัยยอมตกลงที่ใดบรรลัยที่นั่นดุดดวงพระส,สุริยันและเมฆฝนใดแสกโกรธอสงไขย่อมหวันไว้ไปทั่วทั้งโลกาฝูงมารทั้งยักษาและกุมพันเทวาและขุดทากลัวสักดาพระพิรุณเธอให้อภัยกูเป็นพระก,การที่จะประหารอันใดก็ทนไม่ได้ทัว่วทุกทิศกูจะสำแลงฤทธ พระเพรุณให้สำเร็จสมประสงค์กูจับบันดาลลงในคงคาฟูงมัดชา้าและกุมพีนาคีละมังกรสัตว์ร้ายก่อนเห็นไม่ทานทนพระสมุทรก็วันไหวให้ร้อนรนดังมีจิตเจ้าประสิทธิเป็นฉันใดก็เป็นไปทุกคนแห่งจะให้แห่งก็แห่งหายจะให้มากก็มาก,มา,กมายเลือนไหลมาดังจิตตวิญญาณกูจับบันดาลลงไปในปา่าไม้ก็รุมร้อนกลุ่มใบทั่วทั้งพวงไปพนาวันพูงเทพเทวัน พฤกเดวดาที่โปรงปากาแข็งก่อสินแรงกำลังฤทธิ์ย่อมมีจิตสโมโรสอรองให้พรเจริญชัยให้เรื่องฤทธิ์กลแก่กูเดชะพระบรมครูให้กูประสิทธิ์เลิศบังเกิดเป็นธรรมนี มีตบ,บะเดชาลิตสัตธีมีพิษสัพึงกลัวฟูกายะสิทธิย่อมครามกลัวตัวสันดาริกระรัววิ่งหมอกรานฟูไพพานไม่ทานทนจะดับลงในดินสถานกลัวทัวจักรวาลกลัวพระองค์การไม่ทานวิธิปสิทธิแท้ กูจะแก่ปีปูดภายทั้งลายสารพัดภายทั้งเจ็ดจำพวกไอ้พวกตัวดีมีพยศย่าอยู่ช้าเล่งพากันไปให้สิ้นทวนทุกตัวผีอย่าอยู่ในร่างนี้จงเรงหนีกูไปพลันด้วยเดชะพระองค์การกูจะปราบฝงผีทั้งลายกูจะปราบลงไปซึงน้ำมนต์ถึงกำดนตนคอมึงก็จะงอเด็ดดินสิ้นชีวาไม่ทานทลปีปนเป็นผง ด้วยเดชะบบรมีพระพุทธเจ้าทางหาพระองค์นะคือขะกุสันโทโมคือพระโกนาคมพุทธคือประกัศสปะทาคือภาษีสักยะมุนีโคดมบรมคูยะคือภาษีอาริยะเมตไตรขาพระเจ้าจ้กอาราธนาคุณพระพุทธเจ้า มาเป็นที่พึงแกสัตว์อันคังขัดอยู่ในกายโลคาทั้งหลายต่างๆจงไปให้ผลนรางนี้ประสีศักยะมุนีมีพระราชองการให้กูจับฟงพีทั้งหลายไหวพบมึงยาอยู่ช้ากูจะผ่านมึงเสียให้บรรลัย น้ำผาไทยของพรหม,มาการุณามีเมตตาต่อสัตว์ที่ของขัดมีอันตรายผีก็อยู่ส่วนผีพายก็อยู่ส่วนพายมนุษย์ทางร้ายก็อยู่ส่วนมนุษย์ทางนาคุธและกลุ่มพันจงอยู่กันให้สบายทวนนามแม้นมึงขัดขืนพระพุทธโอวาทศาสดาผู้จระอาราธนาพระพุทธเจ้าทันมาขับมึงให้บรรลัยไปเดี๋ยวนี้พุทธัทงปัจจขาขับธรรมังปัจจขาขับสังฆังปัจจขาขับระงับมันเสียให้สูญหายละลายไปบัดเดี๋ยวนี้ ยังมีพวกหนึ่งเราวกคุณพวกสายลมเพลมพัดคุณเนื้อคุณหนังคุณแมวคุณหมูคุณปูคุณปลาคุณทั้งสิบจองภาษาสารพัดคุณทั้งหลายต่างๆนานาทั้งคุณตะกัวขุมจำริดไทยคุณไม้ไผ่ผูกแยงเป็นติงกาข้าพเจ้าจะข้ออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์จงมาช่วยทุกข์ร้อนแห่งสัรพสัตอันกองขัดอยู่ในกายขออาราธนาขับไล่มันไปเสียให้บรรไลยไปเดี๋ยวนี้ คือตันหังกโรมหาวิโรเมธังกโรมหายะโสสรนังกโรโลกะหิตตุธิปังกโลจุดินนทารโอทันโยชนะปามโคสุมังคโรปุติสาสโกสุม,มโนสุม,มนโนธิโรเรวัตตรติวัฒโนโสพิโตคุณสัมปนออันโนอโนมทาทศีชนุตตโมปัตุโมโลกปัจโจโตนารทจะ ราสาธีปทุมุตโรสัตตะาโรสุเมโทอัปติปุคโลสุสาโตสัพพโลกโคปิยทัสีนราสโพอัสัตศีกรุณนิโกธัมมัสศีกรุณนิโกธัมมัสศีตโมนุโทสิทัทโทอัสมโลเกติโสวโรปุโสพุทโววิปัสีอนุปโมสิขีสัพหิโตสตาเวิสภูสุ ขหายโกกุกุสันโธสถาวาหโกนาคัมโนราณัโหกัสสปเสริสัมปันโนโหตโมสกยปุงขวสเภอัทถวิสติมหากะพุนานุภาเวนะสัพสิทธิพุทธาสัพพสิทธิธรรมมาสัพพสิทธิสังคาปสิทธิเมพุทธาให้โลกละลายหายสูญไปบัดเดี๋ยนี้พุทธาพุทธะปัดสีธรรมมาธรรมะปัดสีสังคาสังฆะปัดสี अच्छा अमुम ही ओका से ही